มะม่วงชุดสองร้อยเลย
หัวท้ายออก
อืม อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าแก้วขมิ้น
จ้า
เสร็จแล้วเป็นนี่ค่ะ นี่อันนี้มาใหม่ชมพู่
ม่วงมะเหมี่ยว
ชมพู่มะเหมี่ยว เพิ่มมาใหม่
เบาสตรอเบอรี่อะบอก
นะคะอ่า
แล้วก็สตรอเบอรี่
แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ นี่สตรอเบอรี่ วันนี้จัดชุดใหญ่เลยนะคะอ๋อ
ใช่ใช่ลงเครื่อง
โอเคโอเค อ๋อ อันนี้เขาลงเครื่องก่อนนะคะ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่ตวงปิดไม่ลงพี่
อ๋อ โอ้ กุ้งไม่เอาจ้ะ ก็ พริกแซ่บๆเลย อันนี้เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย
กะปิหวานครับพี่
กะปิหวานนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน ทีเด็ด น้ำปลาหวาน จ้วงกันไปแบบนี้เลย นี่ โอ้โห หืม เยอะไปไหน อ่า โอเคค่ะ โอ้โห อื้อหือ แทบคลุกไม่ได้ <laughs>
ใช่ครับพี่ แน่นกระมังหมดแล้ว
จุกมาก
นมแล้วก็แชมพู
นั่งก่อนนะนั่งทานก่อนนะพี่น่าจะปิดฝาไม่ลง
<laughs> โอ้โห ถึงขนาดปิดฝาไม่ลงเลยนะทุกคน
ขอแป๊บนึงนึง
เนี่ย โอ้โห น่ากินมาก น่ากินมาก กระปุกเบลเลอร์เลยอ่ะ น่ากินไหม โอ้โห วันนี้เขามีชมพู่ด้วยนะคะ อืม อร่อย กรอบๆหวานๆ มะม่วง อืม อืม อร่อยที่สุด อืม ปลากรอบเอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่ว กุ้ง ใครชอบไม่ชอบอะไรก็บอกป้าได้นะว่าใส่อะไรไม่ใส่อะไรก็ได้ อือหือ อืม